สวัสดีครับพี่ๆและเพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็จะ มาให้ชมนะครับ สมเด็จฐานโต๊ะนะครับ หลวงพ่อกวย วัดบ้านแคนะครับ พระพวกนี้เป็นพระยุคต้นนะครับ เนื้อด้านในนะครับจะเป็น ผสม ว่าน สบู่เลือดนะครับ นี่นะครับ เป็นพระยุคต้นนะครับ พระยุคต้นๆก่อนที่จะชื่อวัดโคสิตารามนะครับ เรามาดูข้างนะครับ ดูด้านหลังนะ นี่นะครับ ด้านหลังนะครับ เขายังจะเขียนวัดบ้านแคอยู่นะครับ ถ้าขาวๆน่าจะไม่ไอ้นี่นะฮะ ในมือแล้วกันนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ข้างในออกเป็นสีชมพูแดงๆนะครับ เป็นเนื้อผสมว่านสบู่เลือดนะครับ ก็ดูการกดพิมพ์นะครับ มีเส้นบังคับพิมพ์นะ นะครับ แล้วก็อ่อนช้อยครับ อ่อนช้อยในด้านตัวฐานนะครับ ฐาน แกะได้สวยนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้นะครับเนี่ยนะครับ จะเขียนวัดบ้านแคนะครับ วัดบ้านแคไม่ใช่วัดโคสิตารามนะครับ นะครับ ก็ถือว่าหายากเลยนะครับพระ ติชมได้นะครับ พี่ติชมได้นะครับ ผมก็ เล่นพระพวกนี้ได้ไม่นานนะครับ ก็อยากจะให้พี่ๆได้ติและชม นะครับ ก็ช่วยกดติดตามให้หน่อยนะครับ กดติดตามให้หน่อยนะ นะครับ ก็ดันๆกันขึ้นไปนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ถ้าชอบกดแชร์กดไลค์นะครับ จะได้ให้เพื่อนๆท่านอื่นได้รับชมนะครับ ก็ขอบคุณพี่ๆและเพื่อนๆมากครับใน อี พี นี้นะครับ